การปฏิบัติตนเมื่อต้องเข้ารับการผ่าตัด การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัด 1. งดสูบบุหรี่อย่างน้อย 4 สัปดาห์ก่อนผ่าตัด เพื่อลดอันตรายจากภาวะแทรกซ้อนของระบบหายใจ 2. งดดื่มสุราอย่างน้อย 4 สัปดาห์ก่อนผ่าตัด 3. รับประทานยาโรคประจำตัวตามแพทย์สั่ง 4. ระหว่างรอถึงวันนัดผ่าตัด ฝึกการบริหารปอด โดยการใช้อุปกรณ์บริหารปอด และ 5. ในผู้ป่วยบางรายอาจมีความจำเป็นต้องหยุดการรับประทานยาละลายลิ่มเลือดตามแพทย์สั่ง การปฏิบัติตนในวันก่อนผ่าตัด โดยทั่วไปแพทย์จะนัดให้ผู้ป่วยมานอนโรงพยาบาล 1 วันก่อนผ่าตัด ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ส่วนท้องโป่งพอง ที่ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดใส่หลอดเลือดเทียมผ่านทางสายสวน หรือ EVAR มีระยะเวลานอนโรงพยาบาลประมาณ 2-3 วัน โดยส่วนใหญ่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้หลังจากการผ่าตัดวันที่ 2 ในวันที่มานอนโรงพยาบาล ให้ผู้ป่วยนำอุปกรณ์บริหารปอด ยาโรคประจำตัว และของใช้ส่วนตัวมาด้วย การปฏิบัติตนหลังการผ่าตัด ใน 6 ชั่วโมงแรกหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะนอนเหยียดขา เพื่อสังเกตภาวะแทรกซ้อนบริเวณแผลผ่าตัดที่ขาหนีบ หลังจากนั้นสามารถลุกนั่งข้างเตียงได้ เริ่มให้จิบน้ำหรือน้ำหวานได้ในเย็นวันผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการจัดการความเจ็บปวด โดยแพทย์จะสั่งยาแก้ปวดเพื่อลดอาการปวดหลังผ่าตัด ผู้ป่วยสามารถขอยาแก้ปวดเพิ่มเติมได้ หากอาการปวดไม่บรรเทา และแนะนำให้ผู้ป่วยฝึกบริหารปอด โดยการใช้อุปกรณ์บริหารปอดอย่างน้อยชั่วโมงละ 2-3 ครั้ง และให้ลูกบอลขยับลอยขึ้น และค้างไว้อย่างน้อย 3 วินาที หลังผ่าตัดวันที่ 1 ผู้ป่วยสามารถลุกเดินจากเตียงได้ และเริ่มรับประทานอาหารอ่อน หากรับประทานได้ดีสามารถหยุดให้น้ำเกลือได้ และหากอาการทั่วไปปกติ สัญญาณชีพปกติ ไม่มีอาการคลื่นไส้ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด แพทย์จะพิจารณาให้กลับบ้านวันที่ 2 หลังผ่าตัด การปฏิบัติตนหลังจากออกจากโรงพยาบาล 1. แนะนำให้ผู้ป่วยรับประทานยาตามแพทย์สั่ง 2. ภายหลังออกจากโรงพยาบาล 24-48 ชั่วโมง จะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ติดตามอาการภายหลังผ่าตัด 3. แนะนำให้ผู้ป่วยมาตรวจติดตามอาการหลังผ่าตัดตามแพทย์สั่ง โดยแพทย์จะนัดตรวจติดตามอาการ 1-2 สัปดาห์หลังออกจากโรงพยาบาล 4. แนะนำให้ผู้ป่วยมาตรวจติดตามอาการโดยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องตามแพทย์สั่ง เพื่อเป็นการประเมินตำแหน่งของ graft และประเมินการเกิดภาวะแทรกซ้อนภายหลังผ่าตัด และหากมีอาการผิดปกติได้แก่ แผลผ่าตัดที่ขาหนีบมีเลือดออก มีอาการปวดท้อง หรือถ่ายอุจจาระมีเลือดปน จำเป็นต้องมาพบแพทย์ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เช่น การเลิกสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการลดความเครียด จะช่วยในการฟื้นตัวและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคซ้ำ คำถามที่พบบ่อย ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหนหลังผ่าตัด สำหรับการผ่าตัดผ่านทางช่องท้องอาจใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือน แต่การผ่าตัดใส่หลอดเลือดเทียมผ่านทางสายสวน หรือ EVAR จะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ 1-2 สัปดาห์ หลังผ่าตัดสามารถยกของหนักได้หรือไม่ หลังจากการผ่าตัด การยกของหนักควรจำกัดอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน และช่วยให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างราบรื่น โดยมีคำแนะนำดังนี้ 1. ช่วงแรกหลังผ่าตัด หรือ 4-6 สัปดาห์แรก ควรหลีกเลี่ยงการยกของหนักที่เกินกว่า 3 กิโลกรัม 2. หลังจาก 6 สัปดาห์ขึ้นไป สามารถเริ่มกลับมายกของได้ แต่ควรเริ่มด้วยน้ำหนักเบาๆ และเพิ่มน้ำหนักขึ้นอย่างช้าๆ ตามคำแนะนำของแพทย์ ปกติแล้วการยกของหนักไม่ควรเกิน 10-15 กิโลกรัม จนกว่าจะได้รับอนุญาตจากแพทย์ หลังผ่าตัดสามารถออกกำลังกายแบบใดได้บ้าง ในระยะแรกหลังผ่าตัด หรือ 4-6 สัปดาห์แรก ควรเน้นการพักฟื้น และหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมาก กิจกรรมที่แนะนำได้แก่ การเดินเบาๆรอบบ้าน เพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ในระยะหลัง 6 สัปดาห์ สามารถเริ่มทำกิจกรรมที่มีแรงต้านน้อย เช่น การเดินเร็ว การปั่นจักรยานเบาๆ หรือการว่ายน้ำ ข้อควรระวัง หากมีอาการผิดปกติใดๆ เช่น ปวดท้อง ปวดท้องร้าวไปหลัง หรือรู้สึกไม่สบาย ควรหยุดกิจกรรมและปรึกษาแพทย์ทันที